มีดำน้ำกู้ภัยที่นี่ด้วย เตรียมมาด้วยใช่ไหม ครับ มาจากเลยเหมือนกันหมดเลยครับ นี่ใครเป็นคนดำอ่ะ อะไรนะ มีอยู่ตรงนี้อ่ะ
เอ็มจะดำด้วยเปล่า
ถ้าไม่ถ้าฉุกเฉินดำผมผมไม่นี่ผมจะคิวดำน้ำ ผมคือเทถึงพูดแล้วเหรอ ผมนำ dive master นะพี่แต่ว่าแต่ว่าผมไม่มี license นั่นเองผมไม่ทำ พี่อะไรตัด มานี่แล้วอ่ะ หนีมันไม่ใส่เลนเล็กนะ แม่งไงเนี่ยพี่ dive master อ่ะ
ไม่เขาจะไปเราจะเอาเรือ
เมื่อวานกูไปหาพี่ปุ่นก็แบบเนี้ยเฮ้ย
ไม่แล้วเราจะ
ไม่แต่มันจะตื้นอีกนะเว้ย มันลึกๆตื้นๆมันจะไปลึกจริงๆมันถึงหน้าเสีย
ไม่แล้วแล้วนี่เราจะเอาเรือลง
เอาเรือลงตรงนี้แหละ
เข้านี่แล้วเข็นเข้าไป ไม่ใช่มันตื้นอีกเว้ยมันตื้นอีกเว้ย
ไม่ใช่หมายถึงว่า ไม่หมายถึงว่าเนี่ย
ไม่เราจะย้อนกลับเราต้องย้อนนี่แล้วก็เลี้ยวขวาเข้า
แต่รถนั่งขวางหน้าเราเยอะ
บ้าน
ก็เดี๋ยวรถหน้าปล่อย
ต้องเดินมากั้น อ๋อเขาทิ้งไอ้นี่ไว้นี่เว้ยไอ้ไอ้เนี่ยเขาทิ้งไว้ให้ มึงลากอย่างเดียว แม่งไปดำน้ำทีรันนะพี่ เรือผมแม่งมี dive master แม่งสิบกว่าคน เออไอ้เหี้ยมันไปดำน้ำเนาะ ตอนนั้นผมแม่ง open water เออแต่แม่งให้ให้ open water